อ้าวส่วนของเจ้าของ ส่วนของเจ้าของ เอออะไรเป็นส่วนของเจ้าของตามหลักบัญชี ความหมายตามแม่บท เราต้องความหมายตามแม่บทบัญชีนะคะ หมายถึง ส่วนได้เสียคงเหลือในสินทรัพย์ของกิจการหลังจากหักหนี้สินทั้งสิ้นออกแล้ว อืม ส่วนได้เสียในสินทรัพย์ของกิจการ หลังจากหัก หนี้สินทั้งสิ้นออกแล้ว เป็นอย่างไร เป็นอย่างไรหนอ ดูก่อน นะคะ กิจการเจ้าของคนเดียว เรียก ส่วนก็เจ้าของกิจการว่าทุนหรือ capital นะคะ กิจการเจ้าของคนเดียวเนี่ย หมายถึงกิจการที่ลงทุนเพียงคนเดียวได้กำไร คนเดียว นะคะขาดทุนก็รับคนเดียวนะคะ เขาเรียกส่วนของเจ้าของว่า ทุน นะคะ ส่วนของเจ้าของเราก็แบ่งออกเป็นสามลักษณะตามรูปแบบของการจัดตั้งกิจการ อ่า เหมือนเมื่อกี้นะคะ กิจการเจ้าของคนเดียวก็เรียกส่วนของเจ้าของว่าทุนใช่ไหมฮะ บุคคลคนเดียวเป็นเจ้าของลงทุนเอง ควบคุมการดำเนินงานเองกำไรหรือขาดทุนก็เป็นของตัวเองแต่เพียงผู้เดียว ห้างหุ้นส่วนเรียกส่วนของเจ้าของว่าอะไร ห้างหุ้นส่วนเรียกส่วนของเจ้าของว่า ส่วนของผู้เป็นหุ้นส่วน หมายถึงส่วนที่ผู้เป็นหุ้นส่วนแต่ละคน นำเงินสดหรือสินทรัพย์มาลงทุนในห้างหุ้นส่วน ห้างหุ้นส่วนนี้ก็จะมีเจ้าของกิจการตั้งแต่สองคนขึ้นไป นะคะ บริษัทจำกัดและบริษัทมหาชน เรียกส่วนของ เจ้าของว่าส่วนของผู้ถือหุ้น เป็นเงินที่ผู้ถือหุ้นนำมาลงทุนโดยการซื้อหุ้น ที่บริษัทแบ่งทุนออกเป็นหุ้นหุ้นละเท่าเท่ากันโอ้อะไรกันนี่นะคะเดี๋ยวนักศึกษาก็ไปเรียนในวิชาบัญชี บริษัทจำกัดดูความหมายของส่วนของเจ้าของจริงๆซะก่อนนะ ส่วนของเจ้าของตามความหมายก็คือ อะไรคะ ส่วนของเจ้าของ หมายถึง สินทรัพย์ นะคะ สุทธิความหมายของคำว่าสินทรัพย์สุทธิก็คือ สินทรัพย์ที่ปราศจากหนี้สิน ในวิชาบัญชีเบื้องต้นหนึ่งเนี่ยเราจะเรียนเฉพาะกิจการเจ้าของคนเดียวเราก็จะรู้ส่วนของเจ้าของ นะคะที่เป็นเจ้าของคนเดียวนะคะที่เราเรียกว่าทุนทีนี้เรามาดูตัวอย่างส่วนของเจ้าของกิจการที่เป็นเจ้าของคนเดียวกรณีไม่มีหนี้สินอ้าวร้านกอพาณิชย์อันนี้เป็นของกิจการ นะคะ ร้านกอพาณิชย์ นะคะครูจะแบ่ง แบ่งส่วนที่เป็น สินทรัพย์อยู่ทางด้านซ้ายมือเห็นไหมคะมีเงินสดหนึ่งล้าน การตั้งตัวเลขก็ยังตามหลักการบัญชีเหมือนเดิมนะคะ ตั้งให้ตรงหลัก เครื่องตกแต่ง หนึ่งหมื่น เครื่องใช้สำนักงาน สี่พัน อุปกรณ์สำนักงาน สามหมื่น แล้วก็มีร้านค้าด้วยสองล้าน รวมสินทรัพย์ของร้านกอพาณิชย์ทั้งสิ้น สามล้านสี่หมื่นสี่พัน บาท ไม่มีหนี้สิน เพราะฉะนั้น ทุนนายพาณิชย์ก็เท่ากับ สามล้านสี่หมื่นสี่พัน บาท นะคะอันนี้คือส่วนของเจ้าของซึ่งครูบอกแล้วว่าส่วนของเจ้าของของกิจการเจ้าของคนเดียวเราเรียกว่าทุนนะคะ ทุนนายพาณิชย์ ก็คือ สามล้าน สี่หมื่นสี่พัน บาท ส่วนของเจ้าของหมายถึง สินทรัพย์สุทธิ ก็คือ สินทรัพย์เท่าไหร่ทุนเท่านั้นถ้าไม่มีหนี้สินนะคะ อ้าว ตัวอย่างส่วนของเจ้าของกิจการเจ้าของคนเดียวกรณีมีหนี้สิน นะคะ อ่าร้านกอพาณิชย์บ้าง เงินสด สินทรัพย์มีเท่าเดิม นะคะ มีเงินสดหนึ่งล้าน มีเครื่องตกแต่ง หนึ่งหมื่น เครื่องใช้สำนักงาน สี่พัน อุปกรณ์ สามหมื่น ร้านค้า สองล้าน รวมสินทรัพย์ สามล้านสี่หมื่นสี่พัน บาท นายพาณิชย์ไปกู้ธนาคาร นะคะไปกู้เงินธนาคาร ห้าแสน บาท เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย นายพาณิชย์ก็มีหนี้สินเกิดขึ้น หนี้สินของนายพาณิชย์ก็คือเงินกู้ธนาคาร ห้าแสน บาท ดังนั้นทุนของนายพาณิชย์ไม่ใช่ สามล้านสี่หมื่นสี่พัน บาทแล้ว ทุนของนายพาณิชย์เท่ากับ สองล้าน ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท นะคะก็คือ ส่วนของเจ้าของหมายถึง สินทรัพย์สุทธิสินทรัพย์สุทธิหมายถึงอะไร สินทรัพย์ทั้งสิ้น ลบด้วยหนี้สิน ก็จะเป็น ทุนของนายพาณิชย์นั่นเอง